มีละครคู่กันอีกไหมคะ
มีไหมคะ
ไม่รู้ครับตอนนี้
รับไหมคะ
รับครับ
รับไหมคะ
รับสิครับ
อ๋อโอเคค่ะ
พี่พี่ได้ดูไอ ซีรีส์ Eighteen Again ป่ะ
อือฮึ
ของเกาหลีอะเออผมว่านั้นก็ก็ก็เหมาะอยู่
อืม เล่นกับน้องอะไรดี
เอ้า เล่นกับน้องไหน
เอ้า
ก็ต้องเล่นกับผมสิเล่นกับใครอ่ะ
เอ้า ไม่เอาเดี๋ยวไปขโมยซีนคุณเชนเขา
หมายความว่าไง
ให้คุณเชนเขาอยู่อย่างนั้นไปไง
อืม
น่ารักดีอะชอบอ่านคอมเมนต์อะไม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่น
อืม
เฮ้ยเผื่อใครยังไม่รู้แอปมีด้วยนะคะ ช่วยโปรโมทให้หน่อยสิ
อ๋อใช่ครับ ได้ครับจะโดนจะโดน disclosure content ไหมเนี่ย
เอาเหรอ
ขอปล่อย <laughs> ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนอันนี้โปรโมท account TikTok ของพี่แอฟนะครับใครที่ยังไม่ได้ follow นะก็ไป follow ได้นะครับ